สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องผีครับ
สิมาเว้าเรื่องผี เล่าเรื่องหลอน
หลอน
ให้พี่น้องฟังมาซั่นเถาะ
เนี่ย
มื้อนี้ ครูยักษ์ตั้งใจสิมาเว้าเรื่องผีคือเคยเห็นบ่ผีนี่
เคยเห็น
เคยเห็นเอาเว้าให้ฟังมึงมันเป็นตาย้านส่ำใด มันเห็นตอนไหนตอนไหนเห็นเห็นเห็น เห็นตอนไปบวชอยู่ฮึตอนไหน
ตอนไปบวชแล้ว
ตอนตอนไปบวชอยู่ถ้ำงูสวงนั่นบ่
ครับ
โอ้พี่น้องครับเพิ่น เห็นตอนไปบวชอยู่ถ้ำงูสวง เอาบ่ให้ฟังมึงมันเป็นไหนที่แรก
เรื่องมันจิมี เห็น ตอนหาหกทุ่มนี่ละ
เห็นตอนห้าหกทุ่ม
แล้วก็นั่ง
อืม
ออกมาตาแดงหรอก
นั่งออกมา
อืม
ผีน่ะนะ
ผี
เออ มันมาในรูปแบบไหน
แต่แบบ ทุกคนห้องทุกคนละ
เออ ตอนนั้นครูยักษ์ กำลังอยู่ในกุฏบ่
นี่กูด
ในกุฏว่าที่นี่มันมาแล้วมันเป็นไดวะที่นี่
แต่ยังเสีย
นุ่งเสีย เป็น ผีผู้หญิงผีผีผู้ชาย
ผีนี่
ผีผู้หญิง
ขาวๆหรอก
ขาวขาวเป็นผีแบบ อ่า ผู้เฒ่าหรือผู้สาว
สาวจ้ะ
เป็นเป็นผีผู้สาว มานี่ มามาเคาะ ห้องเลยบ่หึ่งไหน
ปอกห้องปอกปอกปอกสามเจีย
เออ เออเคาะห้องสามเทีย
ออกมาเบิ่งคือเบื่อกูละน้อง
บ่
มันเขา เขาไปนอนไหม
ขอไปนอนไหมเออ
ออกมาอีกก็ก็
เออ
ปอกปอก
เคาะอีกเลยออกมาอีกวันเถอะ
ออกมาอีก
อืม เปิดออกมาอีกเทียที่สองก็บ่เห็นอีก
เปิดมาอีกแค่ที่สาม
โอ้
บ่เห็น
โหเทียหนึ่งก็บ่เห็น
เห็นเอ้ยผีดอก
เทียสองก็บ่เห็นเทียสามก็บ่เห็น บัดที่นี่ตอนเห็นนี่เด้ ออกมา
ตอนเลี้ยงเลี้ยงตอนทุกข่าย
ตอนสุดท้ายคือตอนที่สี่
เออ
มาเคาะอีก
พออีก
บัดที่นี่ออกมาเป็นไงบัดที่นี่
มันยืนหน้ายืนอยู่หน้าห้อง
ยืนอยู่หน้าห้อง
ตึงตึงตาแดง
เออ แล้วตอนนั้นตอนนั้นเจ้าตกใจครับว่าคือเจ้าบ่ย่านคือเจ้าย่านบ่ตอน
เดี๋ยวใจกันไปนอนกันเนาะ
เออเออ โอ้
นอนยังเลย
<laughs> โอ้ นบมือนบ โอ้
สวดมนต์
สอนมันมาที่นี่ บ่บ่ถามว่าเจ้ามาหาหลอกข่อยเฮ็ดหยังบ่ว่าบ่
แต่ว่าถามเนาะ
คือแลนเข้าไปเลย
แรงเข้าไปว่ากลับออกมาไม่ไหว
เออ
แต่เมื่อเราขอเรียง
เออ
โอ้
มันวางได้ผี
ยิ้มว่าว่า อยากกินเขา
อยากกินข้าวโอ้ อยากกินข้าวผีผู้สาวอยากกิน
เขาว่ามีแล้วมีกระห้ามาแล้วกินบ่
ผีแต่มาม่า
เออ
ว่าที่ผีวังเลย
เออก็มาก็เข้ามาตัว
มาม่ากับมาม่า ก็เลยยางเอามาม่ามาให้ผี
เออนางไม่ตรงใส่หม้อ
เออ
แล้วก็เอาใส่ถ้วยไว้วัน
เออ
เออว่านไว้หาน
หน้าห้องน้ำก็หน้าห้องกุดเป็นเถอะหน้าห้องเออ
หน้าห้องอุด แล้วก็น้ำ
อืม
เออที่แตกกินเออ
แต่ว่าตอนเจ้าย่านเนี่ยเจ้าขอไป จักผ่าหุ้มจักกีวรหรือที่คุ้ม
แม่
<laughs> บัดที่นี่ปรากฏว่าออกมาเลยเป็นยังไง
ออกมางูบัน
ฮึ
งู
งู
งูเหลือมตัวบักใหญ่
พ่อตัวใหญ่ครับวะ
อืมไต่หัว ไต่
ไตหมอไม้มาหมอมามานี่นะ
บ่ไต่บอกหัวเฮาเนี่ย
เออไตของหัวเจ้าอืม
อืม ไปไต่ออก
เออ
เห็นแต่อันด่างเขียวจริงก็ว่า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 
ว่า
ขาด
อืม
ไต่ขึ้นต้น อันนั้นนี่
แล้วว่าที่นี่ผี
ต้นบักเบีย
ผีตัวนั้นนี่คิดว่ากินบ่มามา
กินตัวมึงหิวคักเลย
ผีผู้สาวอ่ะที ตาแดงจริงครึ่ง
แม่น
ตื่นยามเช้าเอาให้หลวงปู่ฟังบ่
บอกให้หลวงปู่
หลวงปู่หลวงปู่วางไหน
โอ้ หลวงปู่ว่า มันมันหยาบซื่อๆหรอก
อันนี้ก็มันมายาม
อืม
โอ้ แสดงว่าโอ้ตอนนั้นนี่ พี่น้องครับคือคู่ยังนี่เพิ่นเคยไปบวชอยู่ทำ ทำคำไอ้งูสวงเนาะ
ทำงูส่วง
เออทำงูสวงถึงภูเขาอยู่
แม่น
จังหวัดหนองบัวลำพูครับพี่น้องครับ ขันแม่นเพิ่นว่าสิกก้อนนี่หันบ่ตาบาแตกก้อนเดี๋ยวนี้ได้เป็นเจ้าอาวาสแล้ว ได้สี่พรรษากว่ามันได้ห้าพรรษาได้เป็นเจ้าอาวาส สรุปแล้วจากมื้อนั้นมาเห็นอีกเทียว่าผีตัวนั้น
ฮะ
เห็นเห็นเห็นมันอีกเทียว่าผี
บ่เห็นก็เคลียร์
เจ้าไปกวดน้ำให้เขาว่าล่ะ
ปวด
อืมโอ้นี่คือคือประสบการณ์เรื่องผีของคู่ยักษ์ครับพี่น้องครับเพิ่นเว้าเรื่องผีให้พี่น้องฟังครับพี่น้องฟังแล้วก็ อุ้ยจังผมทายอยู่ตอนนี้ผมกับขนชิงลูกเนาะ ใส่สุดขาวที่ผู้สาวน่ะ
แม่น
อ่าตาแดงจึงครึ่งว่าที
ไม่ตาแดงแดง
โอ้ผีสิแตกมามาบันเถาะ
อืม
เขาก็ว่าหายเพิ่นกินเนาะ ได้กวดน้ำให้ว่าย้ำเศร้า
ปวดตาน้องเต้า
เอ อเอานี่คือประสบการณ์ที่ คุณอยากเจอมาในชีวิตประสบการณ์เล่าเรื่องหลอนเนาะ
แม่นร้อน
โอ้พูดดีๆว่ะพี่น้องครับมือหน้าเดี๋ยวกับใจคนอื่นเล่าเรื่องหลอนให้พี่น้องฟังครับแต่ว่ามือนี้เป็นเป็นเรื่องของคู่อยากพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันเอาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย